ต๋าย
ได้ มันได้อันนี้อยู่ ได้
แม่จ๋ำความฮู้สึกครั้งแรกตี้ปี้ติ๊กต๋ายได้ไหม
จ๋ำบ่ได้
แล้วปี้ดนไทยต๋ายแล้ว
ดนไทยต๋ายได้ ดนไทยได้ 5 ขวบ
แล้วเป้งต๋ายแล้ว
น่าจะได้ 10 ป๋ายอะ
20 ป๋าย 20 ป๋าย 30 แล้วมั้ง เออ แม่จ๋ำความฮู้สึกนั้นได้อยู่ก่อ
ต๋อนนี้มันจ๋ำได้ฮู้
ลูกนะ ตี้ลูกต๋ายนะ แม่ว่า
มันจ๋ำได้
ได้ถามก่อน ถ้าแม่ว่าถ้าผมต๋ายเนี่ย แม่จะเสียใจ๋อย่างนั้นไหม
โอ้ย
จะ เฮาอู้กั๋นปลงไว้ เพราะเรื่องนี้มันเป๋นเกิดขึ้นอยู่แล้ว แม่จะต๋ายก่อนหรือผมจะต๋ายก่อน นั่นคือกฎธรรมชาติธรรมดาอยู่แล้ว เฮาขอฝึกใจ๋ก่อนไง เฮาฝึกใจ๋ก่อนตี้เฮาต๋าย เฮากึ๊ดว่าจะได้กั๋นนี่นะ เฮาอู้กั๋นไว้ก่อน กึ๊ดว่าเฮาแป๋งใจ๋ได้ไหม เหมือนกับสามคนนั่นนี่นะ ได้ก่อ
ได้ ได้
แล้วทำไมแม่ถึงฮ้องผมน้องน้อย นนยะนนหยามนี่ฮ้องน้องน้อยเพราะหยัง
ก็มันน้อยอยู่เสมออยู่ สำหรับหนู สำหรับแม่
หมายว่าแม่นี่น้อยอยู่เสมอ เอาลองหอมแก้ม ลองหอมแก้ม ลอง น้องน้อยนะ หอมข้าง หอมข้าง หอมหน้าผาก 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 แล้วลูกคนอื่นทำไมบ่หอมอี้
หอมกู้คนหมดอะ
เขาหื้อหอมก่อ
เขาน้อยอยู่บ้าน เขาน้อยอยู่
เจ็บเดียวเนี่ย เขาหื้อหอมกว่าผมก็ 40 ป๋าย ผมยังหื้อหอมเลย หันก่อ ฮักนักก่อนี่
ปี้ก็หอมมาลง
เจ็บแม่ฮักผมนักก่อ
ควายอันกะ
โอ้ เป๋นกำสั้นๆ จะได้ใจ๋ความไหม อันหอม หอม หอมโชว์ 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 หอมก้าม หอมก้าม หอมก้ามนี่ เออ สั่งลาละ สั่งลาละ บ๊ายบาย ฮะ